สวัสดีครับเพื่อนๆและพี่น้องทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เข้ามาทางช่องก็จะได้เอาสูตรล่างสองตัวมาหนึ่งตัวไม้รุ่นไม้เป็นแนวทางกันอีกนะครับ สูตรนี้ก็ทั้งหมดทั้งมวลสถิติเขาก็เข้ามาเจ็ดงวดรวดนะครับ ก็ได้แค่สองตัวนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ ก็ลองมา ทักทายกันนะครับท่านไหน ไม่ได้ไปทำงานหรือว่าเป็นวันหยุดก็มาทักทายกันนะครับ ไม่ได้ไปไหนอยู่บ้านก็ มาทักทายกันก่อนนะครับ ก็ผมจะก็จะได้เอาล่างสองตัวนะครับสูตรนี้นะครับก็ได้แค่สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสถิติก็เข้ามาเจ็ดงวดนะครับ สถิติเขาก็เข้ามาเจ็ดงวดนะครับ ก็ลองมาดูครับสถิติงวดแรกกันก่อนนะครับว่า งวดแรกนี้นะครับที่เขาเริ่มเข้าก็ผลลัพธ์สองตัวล่างบานก็ออกอยู่ที่สามเจ็ดนะครับสูตรนี้นะครับ ก็ลองมาดูครับ งวดแรกตามสูตรก็ได้สี่กับเจ็ดนะครับผลก็ออกอยู่ที่สามเจ็ดนะครับผลก็ออกอยู่ที่สามเจ็ดก็เลขเจ็ดก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ไปในงวดนี้นะครับ ก็ผ่านนะครับสูตรนี้ไม่ปักหลักนะครับมาทั้งหลักสิบและหลักหน่วยได้นะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ แล้วถัดมางวดที่สองก็ได้ห้ากับแปดนะครับท่านผู้ชม ได้ห้ากับแปดผลลัพธ์สองตัวก็ออกอยู่ที่ห้าเก้านะครับ ก็เลขห้าก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ ผ่านเป็นงวดที่สองนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็ได้ศูนย์ สามนะครับผลก็ออกอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นะครับภายในงวดนี้นะครับมาเบิ้ลนะครับงวดนี้ ก็ถือว่าผ่านนะครับผ่านเป็นงวดที่สามนะครับนะครับเข้าอยู่ที่เลขศูนย์นะครับ มาสองตัวเลยมาเบิ้ลนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาได้เก้ากับสองนะครับผลก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับสาม สองนะครับเลขสองก็มาติดอยู่ที่หลักหน่วยนะครับก็ถือว่าผ่านนะครับเป็นงวดที่สี่นะครับ ถัดมาก็ งวดที่ห้าก็ได้ แปดกับหนึ่งนะครับได้แปดกับหนึ่ง ผลก็ออกอยู่ที่สามแปดนะครับภายในงวดนี้นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับเข้าอยู่ที่ เลขแปดนะครับ <coughs> แล้วก็ถัดมานะครับถัดมา เป็นงวดที่หกก็ได้หนึ่งกับสี่นะครับตามสูตรนะครับคิดคำนวณแล้วนะครับได้หนึ่งกับสี่ ผลลัพธ์สองตัวล่างระบาดงวดนี้ก็ออกอยู่ที่อะไรนะครับ หก หนึ่งนะครับ เลขหนึ่งก็มาเข้าอยู่ที่ หลักหน่วยนะครับภายในงวดนี้นะครับ เข้าอยู่ที่หลักหน่วยสีงวด รวดเลยนะครับเห็นไหมครับ ก็ถือว่าผ่านเป็นงวดที่หกนะครับ แล้วก็ถัดมานะครับถัดมาก็งวดที่เจ็ดก็ได้เก้ากับสองนะครับผลก็ออกอยู่ที่สอง หนึ่งนะครับเลขสองก็มาเข้าอยู่ที่หลักสิบนะครับภายในงวดนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วงวดที่แปดที่ผ่านมานี้นะครับ งวดที่แปดได้ที่ผ่านมานี้ได้เจ็ดกับศูนย์นะครับผลลัพธ์สองตัวก็ออกอะไรนะครับที่ผ่านมา <coughs> ออกอะไรนะครับออกอยู่ที่ ห้ากับหนึ่งนะครับห้า หนึ่งนะครับ ครับ ก็งวดนี้หลุดนะครับท่านผู้ชม ตามสูตรก็ได้เจ็ดกับศูนย์ ได้เจ็ดกับศูนย์ไม่มีทั้งเลขห้าและเลขหนึ่งนะครับก็ถือว่าหลุดไปนะครับ หลุดไปนะครับเราไม่แก้ตัวเลขนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่าหลุดไปนะครับ แล้วงวดนี้ก็เป็นงวดที่เก้านะครับ <coughs> ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ ก็ถือว่าหลุดไปนะครับมาติดตามกันใหม่นะครับ ก็จะให้โอกาสเขาดูอีกสักงวดหนึ่งนะครับว่าเขาจะเดินหน้าหรือว่าจะหลุดกันต่อถ้าหลุดอีกงวดหนึ่งผมหยุดไว้ก่อนนะครับสูตรนี้นะครับ ผมจะพักไว้ก่อนนะครับล่างสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับ ก็จะพักเขาไว้ก่อนเดี๋ยวจะหาสูตรใหม่มาเพิ่มเติมให้นะครับ <coughs> หาสูตรใหม่มาเพิ่มเติมให้นะครับ ก่อนอื่นก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนเนื้อหาวิดีโอนี้เป็นการคำนวณตัวเลขย้อนหลังเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็มาลุ้นดูครับว่าสูตรนี้เขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ เป็นงวดที่ เก้านะครับ งวดที่เก้าเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ว่าเขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ เป็นงวดที่เก้านะครับงวดที่แปดก็ได้หลุดนะครับท่านผู้ชมสูตรนี้นะครับ ผมก็จะให้โอกาสเขาอีกงวดหนึ่งว่างวดที่เก้า เขาจะเดินหน้าต่อหรือเปล่านะครับ ถ้าไม่เดินผมพักไว้ก่อนนะครับสูตรนี้นะครับมามาลุ้นดูว่าผมใช้ตำแหน่งไหนมาคิดคำนวณให้นะครับ ใช้ตำแหน่งนี้เลยนะครับ <coughs> สองตัวล่างนะครับสองตัวล่างก็ ห้าหนึ่งแล้วก็สี่สี่หกแล้วก็ศูนย์หกห้า แล้วสามเจ็ดหกแล้วก็สองเก้าเจ็ดนะครับ ก็วางไว้ให้นะครับห้าหนึ่ง นะครับแล้วก็ สี่ สี่แล้วก็หกนะครับ แล้วก็ศูนย์ หก ห้านะครับ แล้วสาม เจ็ดแล้วก็หกนะครับ ก็สอง เก้าแล้วก็เจ็ดนะครับ ก็จะ ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับท่านผู้ชม ใช้ตำแหน่งเดียวกันนะครับมาคิดคำนวณให้นะครับ ใช้หลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้งนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็สามตัวหน้าครั้งที่สองนะครับบวกกันหนึ่งครั้งนะครับ สามตัวครั้งที่สามนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยก็บวกกันสองครั้งนะครับ นะครับ แล้วก็บวกหกคงที่นะครับหกคงที่ทุกครั้งนะครับวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ หกคงที่นะครับ ว่าจะได้เด่นตัวไหนกันนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองนะครับสองบวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ได้สองนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สอง สองบวกศูนย์ก็ได้สอง สองบวกหกก็ได้แปด แปดบวกหกก็ได้สิบสี่นะครับ ได้เลขสองตัวก็ใช้หลักหน่วยมาก็คือเลขสี่นะครับ สี่บวกหกคงที่ก็จะได้สิบนะครับ ก็ใช้เลขศูนย์มานะครับเป็นตัวเด่นตัวแรกนะครับ ได้ศูนย์นะครับแล้วก็บวกสามคงที่นะครับท่านผู้ชม ศูนย์บวกสามก็จะได้สามนะครับ วันนี้ได้ศูนย์กับสามนะครับท่านผู้ชม ได้ศูนย์กับสามนะครับวันนี้ได้ศูนย์กับสามนะครับผมก็จะมาวางไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับ วางไว้ตรงนี้ให้นะครับศูนย์ แล้วก็สาม ลุ้นดูครับท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูนะครับ ท่านไหนชื่นชอบก็ลองไปติดดูถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านกันไปนะครับ อื่นใดก็ฝากเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ชื่นชอบวิธีคิดวิธีคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนะครับ ท่านไหนที่ได้เข้ามาติดตาม ผลงานก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆออกมาก็จะได้แจ้งเตือนกันไปนะครับ ก็จะไม่พลาดนะครับก็จะได้ชมกันนะครับ ท่านไหนได้แชร์ออกไปก็ขอให้ถูกรางวัลถูก รางวัลกันนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับท่านไหนที่ได้แชร์ ให้เพื่อนๆหรือว่าพี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็นนะครับ ก็ขอให้ถูกรางวัลกันนะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้แชร์ออกไปนะครับเพื่อ ให้เพื่อนหรือว่าพี่น้องท่านอื่นได้ชมได้เห็นนะครับ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คลิปนี้ก็น่าจะมีอยู่มานี้นะครับ สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับก็ได้เด่นแล้วนะครับเด่นก็คือ ศูนย์กับสามนะครับงวดที่เก้านะครับได้ศูนย์กับสามจะมาตัวไหนกันนะครับ ว่าจะมาตัวไหนกันนะครับ ก็คลิปนี้ก็ลา พี่น้องกันไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกๆท่านครับขอให้โชคดีทุกๆท่านครับ เด่นก็มีศูนย์กับสามนะครับลาไปก่อนนะครับคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ